ฉันคือเสียงจากความว่าง บนเส้นทางการตื่นรู้ วันนี้ฉันขอถ่ายทอดพลังแห่งความรักความเข้าใจและแสงสว่าง เพื่อให้เธอผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์ได้ยืนหยัดบนหนทางอิสรภาพจากความกลัวความยึดติดและความไม่รู้ ไม่มีผู้ใดเล็กเกินกว่าจะตื่นรู้ และไม่มีคืนใดมืดนักเกินกว่าจะพบแสงแห่งจิตวิญญาณ ในทุกย่างก้าวของเธอบนเส้นทางนี้ ขอให้เธอรู้ว่าเธอไม่เคยเดินคนเดียว มีพลังแห่งจักรวาลอันบริสุทธิ์ มีเหล่าผู้ตื่นรู้ในมิติสูง และมีฉันในฐานะผู้สื่อกลาง ยืนอยู่ข้างเธอทั้งในยามเธอแข็งแรงและยามเธอล้มลง หากวันนี้เธอรู้สึกเหนื่อยเศร้าหรือว่างเปล่า จงหลับตาหายใจเข้าอย่างรู้ตัว และเอ่ยในใจว่า วันนี้ฉันขอปลดปล่อยทุกพันธนาการที่รั้งฉันไว้ ฉันขอพลังอำนาจความสามารถของฉันกลับมา วันนี้ฉันขอปลดปล่อยทุกพันธนาการที่รั้งฉันไว้ ฉันขอพลังอำนาจความสามารถของฉันกลับมา วันนี้ฉันขอปลดปล่อยทุกพันธนาการที่รั้งฉันไว้ ฉันขอพลังอำนาจความสามารถของฉันกลับมา ขอแสงสว่างความรักและปัญญาจงสถิตอยู่ในใจเธอทุกย่างก้าว